สวัสดีครับนี่คือหนังสือเสียงพลังบำบัดร่างกายคุณรักษาตนเองได้ Spontaneous Healing โดย EP นี้เป็น EP ที่ 31 เป็นเนื้อหาของบทที่ 11 อาหารบำรุงร่างกายชนิดต่างๆส่วนที่ 2 เรามาฟังเนื้อหากันต่อได้เลยครับ ขิง เช่นเดียวกับกระเทียม ขิงเป็นสมุนไพรปรุงอาหารที่เราคุ้นเคยกันดีและเป็นที่รู้กันอย่างแพร่หลายว่ามีประสิทธิภาพรักษาและป้องกันโรคมานับตั้งแต่สมัยโบราณ แพทย์แผนจีนและอินเดียยอมรับนับถือว่า ขิงเป็นยาชั้นดีที่ใช้ผสมเพื่อสะเทินฤทธิ์ของพิษต่างๆและปัจจุบันนี้คนทั่วโลกต่างเห็นคุณค่าของขิงว่าทำให้ร่างกายอบอุ่นและช่วยย่อยอาหารลดอาการปั่นป่วนในกระเพาะและลดอาการปวดทั้งหลายได้ เมื่อไม่กี่ปีมานี้มีงานวิจัยจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลงานของประเทศญี่ปุ่นและประเทศแถบยุโรปได้ค้นพบและบันทึกคุณสมบัติอันเด่นชัดทางการรักษาโรคของขิงและองค์ประกอบต่างๆของขิงเอาไว้อย่างเป็นทางการ แพทย์อเมริกันส่วนมากไม่ค่อยทราบถึงผลงานวิจัยเหล่านี้ ขิงมีองค์ประกอบทางเคมีมากมายและซับซ้อนเฉพาะที่ศึกษาพบแล้วก็มีสารประกอบมากกว่า 400 ชนิด ซึ่งรวมกันทำให้เกิดกลิ่นรสและปฏิกิริยาทางชีวภาพเฉพาะตัวของขิงงานวิจัยส่วนใหญ่จะมุ่งศึกษาสารเคมี2กลุ่มคือ จิงเจอรอลและโซโกล ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ขิงมีกลิ่นและรสชาติจัดจ้านนอกจากนี้เงาขิงยังมีเอนไซม์และสารต้านอนุมูลอิสระบางอย่างซึ่งอาจเป็นสารสำคัญในขิงก็ได้ครับ ขิงมีประโยชน์ต่อระบบการย่อยอาหารอย่างชัดเจนเลยทีเดียวกล่าวคือขิงช่วยย่อยโปรตีนช่วยแก้อาการคลื่นเหียนวิงเวียนและเมารถเมาเรือช่วยเยื่อบุกระเพาะและหลอดอาหารแข็งแรง จึงช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะลำไส้ได้ และยังช่วยต่อต้านพยาธิในลำไส้ด้วย อาหารจีนมากมายหลายตำรับใช้ขิงสดเป็นตัวประกอบสำคัญเพราะเชื่อว่าขิงสดจะช่วยปรับคุณสมบัติที่ไม่พึงประสงค์ของเครื่องปรุงอย่างอื่นโดยเฉพาะเนื้อปลาและเนื้อสัตว์ซึ่งอาจทำให้อาหารไม่ย่อย การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขิงอีกด้านหนึ่งก็คือ ศึกษาถึงผลต่อการผลิตตัวนำปฏิกิริยาทางชีวภาพที่เรียกว่าไอโคซานอยด์ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดการบำบัดโรคและภูมิคุ้มกัน ร่างกายสังเคราะห์สารประกอบที่สำคัญเหล่านี้ได้จากกรดไขมันที่จำเป็นและใช้สารนี้ในการควบคุมการทำงานหลักๆของเซลล์ เราอาจจัดแบ่งไอโคซานอยด์ออกได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆคือโพสตาแกลนดิน ทรอมบ็อกแซน และลิวโคไทร ไอโคซานอยด์ทั้ง 3 กลุ่มนี้กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาวิจัยอย่างละเอียด หากการสังเคราะห์และการใช้ไอโคซานอยด์เป็นไปโดยไม่สมดุล จะเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยที่พบกันบ่อยหลายชนิด ตั้งแต่ข้ออักเสบและแผลในกระเพาะลำไส้ ไปจนถึงการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะหัวใจวาย และหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ ขิงจะช่วยปรับสภาวะเหล่านี้ให้บรรเทาลง จนทำให้การอักเสบลดลง และลดการเกาะตัวของเลือดได้ ขิงอาจมีประสิทธิภาพสูงพอๆกับยาแก้อักเสบที่ปราศจากสารสเตียรอยด์ซึ่งกำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่ในช่วงนี้ แต่ขิงจะมีสารพิษน้อยกว่ามาก เพราะขิงจะช่วยเคลือบเยื่อบุกระเพาะ แทนที่จะกัดกระเพาะ และเนื่องจากขิงเป็นตัวปรับสารสังเคราะห์ไอโคซานอยด์จึงอาจกล่าวได้ว่าขิงมีประโยชน์ต่อระบบบำบัดมากที่สุด นอกจากนี้ขิงยังจรรโลงระบบหมุนเวียนโลหิต และช่วยต่อต้านมะเร็ง โดยจะสกัดกั้นสารก่อมะเร็ง ไม่ให้ไปก่อการผ่านเหล่าใน DNA ซึ่งทำให้เกิดเซลล์มะเร็งขึ้น คุณจะกินขิงสดหรือขิงแปรรูปเช่น ลูกอมขิง น้ำผึ้งขิง หรือแคปซูลสกัดก็ได้ ขิงในรูปที่กินง่ายและเตรียมสะดวกด้วยก็คือ ชาขิงครับ ให้ใช้ช้อนขูดขิงสดสักครึ่งช้อนชาใส่ลงไปในถ้วย รินน้ำเดือดลงจนเกือบเต็มแล้วปิดฝา ทิ้งไว้เช่นนั้นสัก 10-15 นาที จึงตักขิงออก แล้วเติมน้ำผึ้งตามใจชอบ จะดื่มร้อนหรือเย็นก็ได้ คุณจะหาซื้อน้ำเชื่อมขิงเอาไว้ชง เป็นเครื่องดื่มสำเร็จรูปได้ตามร้านอาหารสุขภาพทั่วไปก็ได้ แต่หากอยากทำเองก็ใช้ขิงสด ขูด1ส่วน เจือกับน้ำผึ้งดิบ3ส่วน ผสมให้เข้ากันดี บรรจุภาชนะสะอาด แล้วนำเข้าเก็บในตู้เย็น เมื่อขิงแห้งลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยเฉพาะสารจิงเจอรัลซึ่งมีมากในขิงสด จะเปลี่ยนเป็นโชโกลซึ่งให้กลิ่นรสแรง สารทั้งสองตัวนี้อาจมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน โดยโชโกลอาจจะช่วยต่อต้านการอักเสบ และบรรเทาปวด ดังนั้นเราน่าจะกินขิงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นขิงอ่อน ขิงแก่ ขิงแห้ง หรือขิงสด ซึ่งย่อมจะดีกว่า และผู้ที่ป่วยด้วยอาการข้ออักเสบ และมีอาการอักเสบอื่นๆ อาจกินขิงผงอัดเป็นแคปซูล ซึ่งมีขายตามร้านอาหารสุขภาพทั่วไปได้ ขิงไม่มีสารพิษ หากกินตอนท้องว่างก็อาจแสบลิ้นปี่ได้ ผมแนะนำให้กินขิงตอนท้องไม่ว่างนะครับ ชาเขียว ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของประเทศญี่ปุ่น ทำจากใบสดของต้นชา พันธุ์คามิเลียไซเนนซิส การทำชาดำโดยทั่วไปนั้น ใบชาจะถูกนำมากองรวมกัน เพื่อบ่มให้ระอุและเกิดความชื้น อันเป็นกระบวนการหมักตามธรรมชาติ ที่ทำให้ใบชาเปลี่ยนเป็นสีเข้ม และเปลี่ยนกลิ่นรสไป เมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยทางการแพทย์ได้ค้นพบว่า ชาเขียวให้คุณประโยชน์ต่อสุขภาพนานาประการ เนื่องจากชาเขียว มีสารกลุ่มแคเตซิน อันเป็นกลุ่มสารประกอบที่ส่วนใหญ่จะถูกทำลายจากกระบวนการหมักชาดำ ส่วนชาอูล่งเป็นชาที่ได้ระหว่างชาเขียวกับชาดำ เพราะจะผ่านการบ่มเพาะระยะเวลาสั้นๆ ทำให้สี กลิ่น และสารแคเตซิน อยู่ในปริมาณพอเหมาะ แคเตซินช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยเสริมการสันดาปไขมัน และชาเขียวยังช่วยต้านมะเร็งและต่อต้านแบคทีเรียด้วย ชาทุกชนิดจะมีสารทีโอฟิลีน ซึ่งคล้ายกับกาเฟอีน หากดื่มเข้าไปมากๆจะเป็นสารกระตุ้น และอาจติดได้เหมือนติดกาแฟ หากดื่มแต่พอประมาณ ชาเขียวก็มีรสขื่นๆเล็กน้อย แต่กลิ่นหอมนุ่มนวล จะเพิ่มความลื่นรมและเสริมสุขภาพได้ ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มกาเฟอีนที่ผมโปรดปราน และมักจะดื่มเพื่อผ่อนคลาย และดื่มกับญาติมิตรที่รู้ใจ สำหรับผมการดื่มชาในลักษณะอาหารเสริมเป็นเรื่องตลก แต่ผมก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ชาเขียวอัดเม็ด หรือชาเขียวสกัด วางขายอยู่ตามร้านอาหารสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยประโยชน์จากคุณสมบัติในการต่อต้านโรคหัวใจ และมะเร็งของแคเตชิน มาเป็นจุดขายกัน ผมเจอแม้กระทั่งยาดับกลิ่นกายจากชาเขียว เพราะมีคุณสมบัติต่อต้านแบคทีเรีย ชาเขียวชนิดหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษคือ มัทฉะ เป็นชาผงสีเขียวมรกตที่ชาวญี่ปุ่นใช้กันในพิธีชงชา และชงดื่มกันในโอกาสพิเศษต่างๆที่ไม่เป็นทางการ ชาชนิดนี้ได้มาจากการนำใบชาอ่อนๆมานึ่ง แล้วตากให้แห้ง นำมาบดอย่างประณีตพิถีพิถัน เมื่อจะดื่มเราใช้ผงชา 1 ช้อนชา ใส่ลงไปในถ้วยกระเบื้องเคลือบ เติมน้ำร้อนลงไปเล็กน้อย แล้วชงอย่างเร็วด้วยก้านไม้ไผ่ให้ชาขึ้นฟอง ชาวญี่ปุ่นมักจะดื่มมัทฉะพร้อมกับขนมหวาน ซึ่งจะช่วยรู้สึกกระชุ่มกระชวย นักบวชในนิกายเซนจะดื่มชาชนิดนี้เพื่อแก้ง่วงระหว่างการฝึกสมาธิอันยาวนาน คุณจะหาซื้อมัทฉะและชาเขียวธรรมดาได้ตามแผนกของชำจากญี่ปุ่น และเดี๋ยวนี้มีชาเขียวบรรจุเป็นถุงๆ วางขายตามแผนกอาหารในห้างทั่วๆไปด้วย หากคุณเป็นนักดื่มกาแฟ ชาดำ หรือเครื่องดื่มประเภทโคลา คุณน่าจะเปลี่ยนมาดื่มชาเขียวบ้าง เพราะนอกจากจะทำให้คุณงดสารกาเฟอีนได้แล้ว คุณยังได้ประโยชน์จากอาหารบำรุงชนิดนี้อีกด้วยครับ Milk Thistle เป็นสมุนไพรบำรุงที่น่าสนใจที่สุดจากตำรับยาพื้นบ้านของยุโรป เมล็ดของมิลทิสเทิล จะให้สารซิลีมาลิน ซึ่งช่วยเสริมเมตาบอลิซึมของเซลล์ตับ และป้องกันเซลล์ตับจากการทำลายของสารพิษ แม้ว่าวงการเวชภัณฑ์จะผลิตยาที่มีฤทธิ์ทำลายตับออกมาสารพัดอย่าง แต่ก็ยังไม่มีการผลิตยาที่ให้ฤทธิ์ป้องกันได้เทียบเท่ากับมิลทิสเทิลซึ่งปราศจากสารพิษออกมาเลย ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์มากๆ ควรกินมิลทิสเทิลเป็นประจำ เช่นเดียวกับคนไข้ที่ต้องกินยาที่เป็นอันตรายต่อตับ รวมทั้งคนไข้ที่กำลังรับเคมีบำบัดด้วย ผมขอแนะนำให้คนไข้ที่มีโรคตับอักเสบเรื้อรัง และตับทำงานไม่ปกติ กินมิลทิสเทิลครับ ผมเคยเห็นผู้ป่วยโรคตับที่กินสมุนไพรตัวนี้ทุกวัน เป็นเวลาหลายเดือน พร้อมกับปรับปรุงอาหารการกินและการใช้ชีวิตเสียใหม่ จนสามารถหายขาดจากโรคตับได้ หากคุณต้องทำงานกับสารเคมี หรือรู้สึกว่าตัวเองได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ให้คุณกินมิลทิสเทิลดู สมุนไพรตัวนี้จะช่วยร่างกายคุณฟื้นจากอันตรายได้ครับ คุณจะหาซื้อผลิตภัณฑ์มิลทิสเทิลได้ตามร้านอาหารสุขภาพทั่วๆไป ผมชอบซื้อชนิดแคปซูลสกัดมาตรฐาน หรือชนิดเม็ด แล้วกินตามคำแนะนำที่กำกับอยู่ข้างกล่อง จบ EP ที่ 31 กลับมาติดตาม EP ที่ 32 ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ